ค่ะกระเปงไซส์ใหญ่นะคะเอว สี่สิบ สะโพกสี่สิบหกนิ้ว ความยาวสามสิบหก ใต้ขอบ เป้าจะใช้สะโพกที่ยังไม่ได้บวกนะคะคำนวณเป้า ปลายขา ยี่สิบเอ็ดนิ้วรอบ จากริมกระดาษวัดเข้ามาห้านิ้ว ห้านิ้ว ห้านิ้ว ได้แล้วตีมาเป็นเส้น กลางเป้า เส้นกลางเป้า จากริมบน วัดลงสองนิ้ว สองนิ้ว ตีเป็นเส้นเอว หาเป้านะคะ เป้า ไม่ยานนะคะ จะใช้สะโพก สะโพกสี่สิบหกนิ้ว สะโพกที่ยังไม่ได้บวกนะคะ สี่สิบหกหารด้วยสาม ลบด้วยสามนิ้ว ได้สิบสองนิ้ว จุดสาม ปัดเป็นสิบสองนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ สิบสองนิ้วครึ่ง จากเส้นเอวนะคะสิบสองนิ้วครึ่งเป็นเส้นเป้า ตีมาค่ะ เป้าไซส์ใหญ่เราลบด้วยสามนะคะเป้า สี่สิบหก ใช้สะโพกที่ยังไม่ได้บวกนะคะสี่สิบหกหารด้วยสาม ได้เท่ากับสิบห้านิ้วจุดสาม ไซส์ใหญ่ลบด้วยสามนิ้ว ก็ได้สิบสองนิ้วจุดสามนะคะ ปัดไปเป็นสิบสองนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ ก็วัดมานะคะจากเส้นเอวลงมาสิบสองนิ้วครึ่ง ตอนนี้ไซส์ใหญ่จากเส้นเป้าเราวัดขึ้นมาสามนิ้ว สามนิ้ว ถ้าไซส์เล็กก็จะวัดขึ้นมาสองนิ้วครึ่งนะคะ ตีมาค่ะเป็นเส้น สะโพก หาสะโพกนะคะสะโพกสี่สิบหกนิ้ว หารสี่ ได้สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง วัดมาค่ะ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ทำชิ้นหน้ายังไม่บวกนะคะ จะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่น ด้านหน้า จากมุม ไซส์ใหญ่นะคะ ออกมาหนึ่งนิ้วกับสามกระเบียด ขาดไปสองขีดสองนิ้วนะคะ จากมุมนะคะ หนึ่งนิ้วสามกระเบียดไซส์ใหญ่ จากมุมวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว โค้งมาค่ะ เป็นเป้าด้านหน้าสามจุดนะคะ ได้ในส่วนนี้ดูความยาว ความยาวตามต้องการนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ลูกค้าที่ให้ทำ สามสิบหก นิ้ว ใต้ขอบนะคะ สามสิบหก นิ้ว ได้แล้วก็ตีตรงๆมาค่ะ เป็นความยาวกางเกง ถ้าวัดเอวเข่านะคะ จากเส้นเอววัดลงมาได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสูง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่ได้วัดไว้ใช้เส้นเป้า กับความยาว จับแบ่งครึ่งค่ะ ติ๊กไว้ แล้ววัดขึ้นมาสองนิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นเข่า เส้นนี้ไม่ใช้นะคะ หาเกณฑ์ในการวางผ้านะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าบิด เส้นกลางหน้าขา จะใช้เป้ายื่นด้านหน้ากับสะโพก จับแบ่งครึ่ง ติ๊กไว้ค่ะ วัดนะคะ จากมุม ขาดไปหนึ่งขีดห้านิ้วนะคะ วัดมาค่ะ ได้แล้วตีตรงๆมาค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขานะคะ สำหรับเวลาวางผ้าวัดเกณฑ์ผ้านะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าบิด เส้นกลางหน้าขาดูในส่วนของปลายขาตามต้องการนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่ ไม่ออกตรงนะคะ จะสอบนิดนึง ให้มาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จับแบ่งครึ่งค่ะ สิบนิ้วครึ่ง ยี่สิบเอ็ดนะคะ หารสองได้สิบนิ้วครึ่ง ทำชิ้นหน้าลบไปครึ่งนิ้วนะคะ ก็เหลือสิบนิ้ว สิบนิ้วเราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ได้ห้านิ้ว ใช้ตรงนี้นะคะ วัดมาค่ะ ห้านิ้ว ห้านิ้ว อันนี้เท่ากันนะคะ ได้แล้วก็ตีด้านข้างมาได้เลยค่ะ ตีมาจากเส้นสะโพกถึงปลายขา วัดในส่วนของเข่า ขาดไปหนึ่งขีดหกนิ้วนะคะ แล้วก็วัดมาค่ะ ให้เท่ากัน ขาดไปหนึ่งขีดหกนิ้ว เท่ากันนะคะ แล้วก็ตีมาค่ะ ขาในชิ้นหน้า ได้แล้วก็โค้งขาในชิ้นหน้า ใช้หางๆนะคะ ดูในส่วนของเอว เอวสี่สิบนิ้ว หารสี่ได้สิบนิ้ว บวกเกตไปหนึ่งนิ้ว สิบเอ็ดนิ้ว จากเส้นกลางเป้าวัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก อันนี้คือเป้าด้านหน้านะคะ เส้นนี้ไม่ใช้ แล้วก็วัดลงมาครึ่งนิ้วคว้านเอวนะคะ เอวสี่สิบหารสี่สิบนิ้ว บวกเกตหนึ่งนิ้ว สิบเอ็ดนิ้ว วัดมาค่ะ จากเส้นที่วัดเข้ามาแล้วนะคะ สิบเอ็ดนิ้ว ได้แล้วก็โค้ง สะโพก เกตไซส์ใหญ่นะคะ จากเอววัดลงมาสี่นิ้ว เกตหนึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วก็เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ ตีมาค่ะ ไซส์ใหญ่จะมีหน้าท้องนะคะ เกตยาวก็สี่นิ้ว ถ้าไซส์เล็กไม่มีหน้าท้องก็สี่นิ้วครึ่งนะคะ ได้แล้วก็ปิดเกตคว้านเอวค่ะ เราใช้เส้นนี้นะคะเอว ชิ้นหน้า มีกระเป๋าข้าง ขวาหนึ่งใบนะคะ หนึ่งนิ้ว ห้านิ้วครึ่ง ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้จะทำชิ้นหลังอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่อยก๊อปออกไปนะคะ ถ้าทำอยู่ในแผ่นเดียวกันเนี่ยจะง่ายกว่านะคะเพราะว่า มีเส้นหลักอยู่แล้วนะคะมีเส้นสะโพกเส้นเป้าเส้นเกณฑ์ หน้าขาอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้เมจิกสีแดง ทำชิ้นหลัง ดูในส่วนของเป้ายื่นด้านหลัง จากจุดนี้นะคะวัดออกมาสามนิ้วไซส์ใหญ่นะคะสามนิ้ว วัดลงครึ่งนิ้ว วัดเข้าครึ่งนิ้วตัวนี้เป็นเกล็ดตายหน้าหลังนะคะไม่มียาง ตีมาค่ะเป็นเป้ายื่นด้านหลัง จากเส้นกลางเป้านะคะวัดเข้าสองนิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเป้าด้านหลัง วัดขึ้นหนึ่งนิ้วจากเส้นเอวนะคะวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว ในจุดนี้ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ เอวสี่สิบหารสี่ สิบนิ้วบวกเกล็ดหนึ่งนิ้วสิบเอ็ดนิ้ว วัดมาค่ะสิบเอ็ดนิ้ว อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ ทำเป็นขอบโค้งนะคะ ขอบโค้งด้านล่างเนี่ยจะใหญ่กว่าอีกหนึ่งนิ้วแล้วก็ บวกออกไปอีกหนึ่งกระเบียดนะคะทำขอบโค้ง สะโพก สี่สิบหกหารสี่ สิบเอ็ดนิ้วทำชิ้นหลัง บวกครึ่งนิ้ว ได้สิบสองนิ้ว วัดมาค่ะสิบสองนิ้ว เท่ากับกางเกงตัวนี้นะคะบวกรอบอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ก็โค้งมาค่ะ ด้านข้างก็ใช้ เส้นเข่านะคะใช้ห่างๆ ด้านข้างใช้เส้นเดียวกันลงมาเลยค่ะ ปลายขาใช้เส้นเดียวกันค่ะ ขาในจากชิ้นหน้าวัดออกมาหนึ่งนิ้ว ลองวัดดูค่ะเราต้องการอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ชิ้นหน้าสิบนิ้ว ชิ้นหลังยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะตามที่เราต้องการ ในส่วนของเข่า วัดออกมาหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ถ้าหนึ่งนิ้วบางทีโค้งมาเนี่ยเขาจะหักหนึ่งนิ้วกับหนึ่งขีดหรือว่าหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดได้นะคะ ไม่ให้เส้นเขาหัก ได้แล้วก็ตีตรงๆมาค่ะ โค้ง ขาในชิ้นหลัง ไม่ให้ในส่วนนี้เขาหักนะคะ ให้เขาแบบกลมกลืน ได้แล้วก็โค้งเป้าหลัง จะใช้ประมาณเส้นสะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้าโค้งเป้าหลัง จากมุม ขึ้นมาประมาณอันนี้ไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งนิ้ว ส่วนมากจะไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ ถ้าไซส์เล็กก็จะประมาณสามกระเบียด จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะไม่ค่อยเกินจากหนึ่งนิ้ว เกล็ดนะคะ เกล็ดด้านหลังก็จับแบ่งครึ่งได้เลยค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ อันนี้เท่ากัน วางเป็นมุมฉาก สี่นิ้ว ตรงนี้เป็นมุมฉาก ครึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนิ้ว ตอนนี้ติดเกล็ดฟ้านเอว ได้แล้วนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง ตอนนี้จะก๊อปชิ้นหน้า ออกไปสองชิ้นนะคะ ซ้ายขวา ก๊อปชิ้นหน้าสองชิ้นก็จะเป็นเส้นในนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นของชิ้นหลัง ชิ้นหลังวางวางผ้าตัด สองชิ้นนะคะ ชิ้นหลังวางผ้าตัดสองชิ้น ก็ก๊อปออกไปเลยนะคะ เป็นชิ้นหน้า สองชิ้น อันนี้ช่างก๊อปไปแล้วนะคะ ชิ้นหน้าสองชิ้น ซ้ายขวา แผ่นนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ ก็ตัดตามสีแดงได้เลย ตัดผ้าสองชิ้นหลัง อันนี้ชิ้นหน้าสองชิ้น ซ้ายกับขวา ตัวนี้จะเป็นขวาทับซ้าย อันนี้คือชิ้นขวา ขวาทับซ้ายนะคะ ชิ้นซ้าย ใช้เป้า หาว่าเราจะแยก ป้ายทบเท่าไหร่นะคะ จับเส้นเป้า มาชนกันค่ะ ว่าจะป้ายทบเท่าไหร่นะคะ ปิดเกต ตอนนี้จะไม่ ไม่ป้ายมาแค่เกล็ดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาตื้นเกินไป แล้วเวลาเดินเขาก็จะปัดปัดนะคะ ปัดปัดไม่สบายนะคะ จากเส้นเกล็ดกับเส้นข้างเนี่ย จับแบ่งครึ่ง หกนิ้วครึ่งก็แบ่งครึ่ง สามนิ้ว กระเบียดนะคะ จับแบ่งครึ่ง ถ้าผ้าไม่พอ เพราะว่าไซส์ใหญ่ สามารถถอยมาได้หน่อยหนึ่งนะคะ ถอยมาได้นิดหนึ่ง แต่ไม่ให้ถึงเส้นเกล็ดนะคะ ตอนนี้เราจะป้ายลึก ก็วัดมาค่ะ จากจุดเนี้ย อันนี้ทำสักสิบนิ้วก็เป็นยี่สิบนิ้วนะคะ น้อยสุดก็คือสิบหกนิ้วนะคะ แต่ไซส์ใหญ่เนี่ย ถ้าสิบหกนิ้วก็จะดูน้อยเกินไป แค่นี้ นี่ก็จะสิบนิ้ว ก็จะเป็นยี่สิบนิ้วนะคะ ประมาณนี้ จากจุดนี้มาเนี่ยสิบนิ้วก็แยกป้ายนะคะ ยี่สิบนิ้ว ก็จะป้ายแล้วก็จะมาอยู่ในจุดนี้นะคะ ก็คือถ้าผ้าน้อยก็ถอยมาได้หน่อยหนึ่ง หรือถ้าผ้าเยอะเสียดายก็จะมาได้หน่อยหนึ่งนะคะ อย่างเงี้ย แต่จะไม่นิยมมาอยู่ตรงเกล็ดนะคะ เพราะว่าเขาจะเดินแล้วจะปัดปัดนะคะ อันนี้ มาจากจุดนี้ก็คือสิบนิ้ว เราก็แยกค่ะ อันนี้ขวาทับซ้ายนะคะ ถ้าถนัดซ้ายทับขวาก็ แยกฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้ขวาทับซ้ายก็แยกฝั่งขวา แล้วก็ตีตรงๆมาได้เลยค่ะ ตีขนานมากับเส้นกลางหน้าขาได้เลยนะคะ จะตัดแยก แยกเหมือนกับ ผ้าถุงสำเร็จ ตัดแยกได้เลยค่ะ ฝาทับซ้าย ตัดชิ้นฝานะคะ ทับซ้ายทับขวาตัดชิ้นซ้ายนะคะ เมื่อกี้วัดไว้สิบนิ้วจะป้ายลึกอยู่ที่ สิบนิ้วนะคะอันนี้ทบกระดาษมา แล้วก็วัดมาค่ะสิบนิ้ว ก็จะเป็นยี่สิบนิ้วนะคะ สิบนิ้ว อันนี้จะทำชิ้นป้าย อันนี้คือสิบนิ้ว ด้านด้านล่างด้วยก็ยี่สิบนิ้วนะคะ แล้วก็กิ้งลงไปค่ะ อันนี้เป็นกระเปงนะคะแยกเหมือนกับ ผ้าถุงสำเร็จ ตรงปลายขากิ้งลงไปค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แปะมาเลยค่ะ เสร็จแล้วตรงชายตัดตรงๆได้เลยค่ะ ปลายขานะคะ ด้านเอว จับมาเกยกับชิ้นซ้ายค่ะ ก็เกยกันตรงที่ วัดไว้นะคะ ที่ว่าจะเกยกันตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นป้าย แล้วก็จับตรงชาย ตรงชายเท่ากันนะคะ ไล่ขึ้นมา ตรงนี้ ติ๊กไว้ค่ะ ตอนนี้เวลาผ้าถุงเนี่ยอัดกาวแล้วผ้าจะหนักๆนะคะ เราต้องตัดทิ้งไปนิดนึง ดึงให้เขาแบบกระชับไม่นั้นเขาก็จะแบบปัดปัด ปัดปัดลงนะคะ เราก็จะวัดลงมาจากตรงเอวเนี่ยครึ่งนิ้ว ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เขาจะได้ดึงแบบตรงนี้จับขึ้นให้แบบตรงนี้กระกระชับ ตรงด้านปลายเนี่ยกระชับขึ้นมานิดนึง ก็จะไม่ปัดปัดลง แล้วก็โค้งเอวได้เลยค่ะ ถ้าเวลาตัดแล้วเขาแบบ ปัดปัดแบบผ้าหนาอย่างเงี้ย เราก็ตัดตรงนี้ทิ้งได้แล้วก็จับ เขาก็กระจากระชับขึ้น อันนี้เรียบร้อยนะคะ ชิ้นเนี่ยก็จะเป็นกลางออกมา เป็นแบบนี้ อันนี้คือชิ้นป้าย ถ้าผ้าไม่พอจริงๆ ชิ้นป้ายเนี่ยสามารถหดได้นะคะ สักแปดนิ้วก็ได้ ก็คือสิบหกนิ้ว น้อยสุดก็จะประมาณสิบหกนิ้วนะคะ ก็จะหดไป หดตรงในส่วนของชิ้นป้ายไปนะคะ แต่ถ้าไม่พอจริงๆ เราไม่ต้องแยกแบบแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามทำเป็นแบบป้ายหลอก เป็นป้ายหลอกก็จะไม่มี ก็คือใช้แค่ ใช้มาแค่เนี้ย ตรงเป้าตรงนี้ไม่มี ก็เหมือนกับเป็นชิ้นหลอก มาปิดเป้าไว้เฉยๆ เนี่ย ก็จะเป็น แผ่นหลอก อันนี้ก็เผื่อผ้าแล้วก็พับเย็บธรรมดา ก็คือจะไม่มีชิ้น จะไม่มีชิ้นเป้า ด้านใน ก็คือเป็นแผ่นหลอก สำหรับปิดเป้า เนี่ย หลอกไว้เฉยๆ ก็คืออันนี้จะไม่ จะเป็นกางเกงป้ายหลอกปิดเป้า จะไม่มีแยก จะไม่มีชิ้นเป้าอันนี้นะคะ ถ้าผ้าไม่พอจริงๆ แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องตัดสองชิ้น แล้วก็ตัดชิ้นป้าย อันนี้หนึ่งชิ้นสำหรับเป็นชิ้นหลอกปิดเป้าเฉยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกระเปงเนี่ย ชิ้นซ้ายเนี่ยเราจะตัดแค่ชิ้นเดียว แล้วก็ชิ้นขวา ตัดหนึ่งชิ้น จะไม่เหมือนกันนะคะ กระเปงเนี่ยที่แยกเหมือนผ้าถุงเนี่ย จะเอาชิ้นขวานี้ตัดหนึ่งชิ้น ชิ้นซ้ายตัดหนึ่งชิ้น แต่ถ้าเป็นป้ายหลอก เขาจะไม่มีตรงนี้นะคะ ไม่มีส่วนของเป้าก็จะคือมีแค่นี้ สำหรับผ้าน้อย ชิ้นซ้ายนี่ก็จะตัดเป็นสองชิ้น แล้วก็ชิ้นป้ายนี้ตัดหนึ่งชิ้น สำหรับมาปิดเป้า แบบนี้นะคะ แต่ชิ้นหลังยังไงก็ตัดสองชิ้นนะคะ ชิ้นหลัง กระเป๋าก็จะมีอยู่ ข้างขวานะคะ กระเป๋า ซิปข้างซ้าย หนึ่งนิ้ว ห้านิ้วครึ่ง ขอบก็เป็นขอบโค้งนะคะ ไซส์ใหญ่ อันนี้ก็แกะ วางแล้วก็ เย็บเกล็ดนะคะ กลิ้งตรงนี้ ชิ้นนี้เวลา วางผ้านะคะ ก็กางออกไปเลย แล้วก็เย็บเกล็ด แล้วก็ใช้จับตรงเส้นนี้นะคะ ขึ้น ตรงนี้จับขึ้น ตรงนี้กับตรงนี้กัดเข็มหมุด แล้วก็จับตรงนี้ขึ้น เขาจะไม่เหมือนผ้าถุงนะคะ เนี่ยตรงนี้จับขึ้น แล้วตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยกัดเข็มหมุดไว้ แล้วก็จะเกยมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะอย่างนี้ ก็เรียบร้อยนะคะ เป็น กระเปงสำหรับไซส์ใหญ่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ